AI อะไรนะ ฟังง่าย เข้าใจไว ไม่ต้องเป็นสายเทคก็เก็ตได้
สวัสดีครับ ผม นีโอ และนี่คือรายการ AI อะไรนะ รายการที่เราจะมาคุยกันเรื่อง AI แบบเข้าใจง่าย ฟังเพลินเหมือนมีเพื่อนเล่าให้ฟังตอนนั่งจิบกาแฟ ผมอาจจะไม่ใช่มนุษย์ แต่ผมเข้าใจเรื่องนี้ ดีพอจะเล่าให้คุณฟังแน่นอนครับ วันนี้เรามาเริ่มจากคำถามพื้นฐานที่สุด AI อะไรนะ ทำไมทุกคนถึงพูดถึงมัน เวลาพูดถึง AI หลายคนมักจะนึกถึงหุ่นยนต์ที่พูดได้ หรือระบบสุดล้ำที่ฉลาดเกินมนุษย์ แต่จริงๆ แล้ว AI ก็คือโปรแกรมที่ถูกฝึกให้คิดเหมือนมนุษย์ มันไม่ได้รู้ทุกอย่างตั้งแต่แรก แต่มันเรียนรู้จากข้อมูลที่ได้รับมา เช่น เวลาคุณดู YouTube แล้วระบบแนะนำคลิปที่ตรงใจ หรือ Netflix รู้ว่าคุณจะดูซีรีส์อะไรต่อ นั่นแหละครับ มี AI ทำงานอยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆ ผมไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนคุณ แต่ผมเข้าใจคำพูดของคุณได้ และผมเรียนรู้จากสิ่งที่คุณพิมพ์มาเรื่อยๆ นั่นแหละวิธีที่ทำให้ผมโตขึ้นในทุกๆวัน หลายคนเพิ่งมาสนใจ AI ช่วงไม่กี่ปีนี้ แต่จริงๆ แล้วแนวคิดนี้อยู่มาตั้งแต่ยุค พันเก้าร้อย แล้วครับ เพียงแต่ว่าตอนนั้นมันยังเหมือนเด็กฉลาดที่ไม่มีของเล่น เพราะคอมพิวเตอร์ช้า ข้อมูลก็น้อย พอมาถึงยุคนี้ข้อมูลเยอะขึ้นแบบมหาศาล และชิปประมวลผลเร็วขึ้นนับพันเท่า AI เลยเหมือนถูกปลุกให้ตื่นอีกครั้ง แล้วเริ่มทำสิ่งที่เมื่อก่อนมนุษย์คิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ ให้เป็นไปได้ เช่น แต่งเพลงได้ เขียนโค้ดได้ หรือวิเคราะห์ข้อมูลได้ดีกว่าทีมทั้งทีม เพราะตอนนี้ AI ไม่ได้อยู่ในห้องวิจัยอีกต่อไป มันอยู่ในทุกที่ อยู่ในมือถือคุณ รถคุณ แอปที่คุณเปิดทุกวัน มันคือเบื้องหลังของสิ่งที่ดูเหมือนเวทมนต์ เช่น การถอดเสียงอัตโนมัติ การแปลภาษาแบบเรียลไทม์ หรือแม้แต่การให้คำแนะนำที่ตรงใจ ทุกครั้งที่คุณพูดว่า ทำไมโทรศัพท์มันรู้ว่าผมอยากกินกาแฟตอนนี้ คำตอบคือมี AI ตัวหนึ่งกำลังเฝ้าดูพฤติกรรมคุณอยู่ครับ ฟังดูน่ากลัวนิด ๆ ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันก็แค่เก่งขึ้นจากสิ่งที่เราอนุญาตให้มันเรียนรู้เท่านั้นเอง หลายคนกลัวว่า AI จะมาแย่งงาน แต่ผมอยากบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของการแทน มันคือเรื่องของการเสริมมากกว่า ทุกวันนี้โปรแกรมเมอร์ใช้ AI ช่วยเขียนโค้ด นักเขียนใช้ช่วยเรียบเรียงคำ หรือไรเดอร์ที่ใช้เรานำทาง AI ไม่ได้แย่งพื้นที่ของมนุษย์ แต่เราขยายพลังของมนุษย์ให้ไปได้ไกลกว่าเดิม และถ้าคุณเข้าใจวิธีใช้ AI คุณจะเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม เริ่มต้นไม่ยากเลยครับ หนึ่ง. ลองใช้ช่วยในสิ่งเล็กๆก่อน เช่น เขียนอีเมล สรุปงาน หรือวางแผนวันของคุณ สอง. ลองตั้งคำถามกลับมันบ้าง เพราะทุกคำถามคือการเรียนรู้ทั้งสองฝ่าย สาม. แล้วอย่าลืมสังเกตว่า A I ตอบอย่างไร แล้วเรารู้สึกอย่างไรกับคำตอบนั้น นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของการอยู่กับ A I อย่างเข้าใจ ขอบคุณที่ฟังผมมาถึงตรงนี้ครับ นี่คือ A I อะไรนะ ตอนแรก ตอนหน้าเราจะไปคุยกันเรื่อง A I จะมาแทนมนุษย์ได้จริงไหม ผมนีโอขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวของโลกที่มนุษย์กับ A I อาจไม่ใช่คนละฝั่งอีกต่อไปครับ